วันนี้นักตกปลา นครปฐม สู้ศึกวันนี้ครับทั้งวันได้ปลาเยอะมากเลย อ๋อ มาดูครับสามหนุ่มนี้ใครจะได้ก่อน นี่หมาย
บอกอย่างเดียวว่า
เวลาสุดท้ายแล้วใกล้จะกลับบ้าน
หวังเหรอ
ไม่ยอมเปิดเผยชมหน้าแล้วขณะกำลังจะมืดแล้ว ตอนนี้กำลังนิ่งสงบ รอจังหวะครับคอยดูคนกลางไว้นะฮะก๊อตรอดสำราญ อ๋อ วันนี้เขามาไม้หนึ่งเลย ส่วนในเสื้อสีดำๆนี่เขากดตุ๊กกาอย่างเดียวครับซ้ายมือสุดอะ
ขายได้ตัวเก็บเป็นเลยนะ
อ๋อนั่นไหม
รอคนที่ยังไม่ได้
ลูกพี่สั่งแล้วถ้าใครได้ตัวสุดท้ายนี่เก็บเบ็ดเลย ไปดูครับใครจะได้
ฟังขวา
นุ้นช่างก๊อฟบางเลนเนี่ย โอ้โหเอาแล้วครับก๊อตรอดสำราญครับ โอ้โห โอ้ ตอนนี้ไอ้ที่โค้งๆนี่ไม่ใช่ปลานะตะกั่วนะครับ โอ้ไม่มีใครได้ครับเหลือแต่ช่างก๊อฟคนเดียวครับ โอ้เปลี่ยนเหยื่อครับมันไม่ได้ตัดเบ็ดไม่ได้เก็บของนะเนี่ย
เก็บเฟ่ รับไม่ตัวด้วย รับไม่เราจบ
เหลือความหวังสุดท้ายแล้วครับโอ้ยเขายังตัดเหยื่ออยู่ครับยัง
เฮ้ยเก็บเยอะคุ้มไหมวะ
เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ โอ้2 นาทีจุด 4แล้ว โอ้ยนู่นช่างก๊อฟวัดแล้ว เอาละครับนี่ดูท่าตีครับ อ๋อนี่ครับ พจน์โพจันทร์ฮะตัวดำๆนี่วันนี้เขาเก็บทุกกลางเดียวเลย เฉพาะทุกกลางเดียวก็10 โลได้ไหมฮะ โอ้ยต้องแต่จับภาพ คนเกี่ยวเหยื่อไม่เอาจับภาพคนตกปลาดีกว่า ก็รอบสำราญเนี่ยส่วนสูงเขา199เซนติเมตรนะฮะพอๆนักตบชาวจีนเลยอ่ะ โอ้ดูคนนู้นเขากาดังครับไปตีคนเดียวแยกกลุ่มเลยฮะนั่นนั่นนั่นดูท่าตีก่อนนั่นนั่นนั่น โอ้โหเหยื่ออยู่ข้างหลังเนี่ย จับตาดูครับโอ้โห นาทีระทึกครับสุดท้าย แสงกำลังจะหมด อันนี้เป็นสารคดีคนค้นปลานะฮะเนี่ย ตอนนี้นิ่งครับปลายังไม่มาฮะ เดี๋ยวไล่ไปบอกก่อนนี้ปลาให้มารีบกินเบ็ดแล้ว ดูท่าทางจะแห้วแล้วเนี่ย โอ้จะ6 นาทีแล้ว นิ่งครับนิ่ง โอ้ช่วงจังหวะรอเขาวัดเดี๋ยวดูปลาในกระติกก่อนแล้วกันเนาะ เอีย โห
แล้วเมื่อกี้ยังต่ออยู่เลย ต่อด้วย
นี่ปลา
พี่เราเปลี่ยนเหยื่อต่อ
เต็มเลยฮะโอ้โหเนี่ยกระติกใส่ไม่หมดเลยฮะ สุดยอด
ฝูงออกไปว่า เมื่อกี้ตีตรงนู้นเลยนี่ ได้ก๊อฟไม่กินอ่ะ
โอ้นี่ครับโค้ชโพจันครับนี่ครับโอ้โห อันนี้ก้อนลอดสำราญครับนี่อันนี้โสดนะฮะไอ้คนเมื่อกี้มีเมียแล้ว นี่อันนี้โสดอันนี้โสด โอ้ โห อันนี้ฮะชอช่างกอล์ฟครับ
ใช่
โสด
จัดเต็ม
โสดครับ แก๊งนี้มีทั้งหมด6คนครับที่เหลือมีเมียมีลูกไปหมดแล้วไม่ยอมมาตกปลาเลิกเลย โอ้แน่นอนนะ โอ้7 นาทีแล้วเดี๋ยวอัพโหลดยาก <laughs> พอแล้ว สรุปไม้นี้จะโชว์หน่อยแห้วแล้วครับ โอ้ยทำท่านั่นเบ็ดโค้ง โอ้ย นั่นก่อนรอสำราญครับเขามาวินสุดท้ายจริงๆครับวันนี้เขาแรงกับเพื่อน
เฉยเลยเหรอ
โอ้ดูลักษณะแล้วเป็นตุ๊กกาไง
แล้วเนี่ย
โอ้ เขาบอกว่ามันขยะไหนฮะเอาตั้งนั่นตะกั่วนะที่หมุนๆน่ะ อดครับอด